Day ภาพ Day ก็จริงๆ Day เมื่อวานก็ค่อนข้างจะส่งแหละเพราะเมื่อวานดันบวกขึ้นมาได้ แต่อย่างที่บอกครับว่า ดันบวกขึ้นมาได้ <coughs> พอเราไปมองในภาพเล็กอ่ะ มันติดตรงนี้อยู่นี่คือกรอบสี่ชั่วโมง ที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่ ทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าอ่ามันอยากจะขึ้นก็คือหลุดกรอบ หลุดสี่ชั่วโมงขึ้นนะถ้ามันหลุดสี่ชั่วโมงขึ้น เดี๋ยวไปอธิบายอีกทีหนึ่งในสี่ชั่วโมงถ้ามันหลุดขึ้นแต่คำถามคือหลุดขึ้นแล้วมันจะไปไหนล่ะครับผมมองก็อาจจะมาแถวแถวนี้อาจจะมาเทียบแถวแถวไฮเดิม อาจจะกลับมาให้เห็นสัก สี่พันสามร้อย อีกสักครั้ง ผ่านไม่ผ่านแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้กรณีถ้า หลุดสี่ชั่วโมงขึ้นทำไมผมถึงมองทรงนี้ นะครับทำไมผมถึงมองว่าอาจจะหลุดมาแถวๆสักประมาณ สี่พันสามร้อย อีกครั้ง ผมมามองแนวเนี่ยครับ แนวเนี้ย แนวของ day ทรงมันก็จะได้เป็นทรงนี้ นะกรอบ day มันก็จะได้มาเป็นกรอบนี้นี่คือกรอบ day นะมันอาจจะยกกรอบขึ้นมาอีกสักทีนึงมาเทียบแถวๆนี้ อาจจะมีทำทรงเหมือนอยากจะไปแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วนะครับสมมุติเห็นการขึ้นมาแล้วแบบยึกยักยึกยักนะทรงเหมือนที่ผมบอกสี่ชั่วโมงเมื่อกี้ยึกยักแล้วกลับตัวก็จะทุบกลับมานี่ นะไอเดี๋ยวทุบกลับมาไม่กลับมาจะหลุดไม่หลุดตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับแต่เอาเป็นว่า ถ้ากรอบสี่ชั่วโมงหลุด อาจจะได้เห็นกัน สี่พันสามร้อย อีกสักครั้งหรือเอาไฮเดิมตรงนี้ก็ สี่พันสองร้อยสามสิบ อันนี้เป็นแนวเป็นเป้าแล้วกัน ให้อันนี้เป็นเป้าหนึ่งอันนี้เป็นเป้าสอง ลองพิจารณากันดู ครับ ถ้ามันยังไม่หลุดก็ยังไม่ต้องเล่นแต่ถ้าเกิดว่ามันเนี่ยมันขึ้นไม่ผ่านเนี่ยมันมันก็ต้องกลับมาเล่นกรอบนี้ไง ที่บอกเมื่อสักครู่แหละ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่หลุดเมื่อยังไม่หลุด ไปดูที่สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันก็คือกรอบตรงนี้ ตรงนี้ นะเพราะนั้นถ้าตรงนี้ยังไม่หลุดแล้วเกิดแบบเล่นเล็กๆตรงนี้แล้วทุบกลับ เดี๋ยวเราจะไปดูหนึ่งชั่วโมงกัน สิบห้านาทีกัน เมื่อกี้ตรงนี้เราอธิบายไปแล้ว ผมไม่อธิบายซ้ำนะครับ เมื่อกี้กระโดดมาอธิบายสี่ชั่วโมงให้ก่อน ถูกไหม เออ ซึ่งผมให้น้ำหนักมาทางกดนะ อย่าลืมว่าผมให้น้ำหนักมาทางกด เพราะฉะนั้น ต้องให้ความระมัดระวังให้มาก ถ้า ถ้าหนึ่งชั่วโมงชุดนี้ขึ้นไม่รอด เห็นไหมราคาลากลากลากขึ้นมาทิ้งครับ เห็นไหม เนี่ยที่ผมแจ้งไปบน Facebook เมื่อเช้าเนี่ยที่ผมบอกว่าเอ้ยมันแปลกๆเว้ย มันเหมือนจะไปแต่มันไม่ไปเว้ย แล้วผมบอกสิบห้าทีผมเห็นกลับตัวมาก่อนหน้านี้แล้ว นะเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันกลับมาลงแล้วนะ มันกลับมาลงแล้วนะ เพราะนั้นมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะกลับมาเล่นฐาน ตัวนี้จะเป็นฐาน ของ สี่ชั่วโมง ทำไงล่ะครับทีนี้ ก็เอาหนึ่งชั่วโมงไปไล่ short ถูกครับ โอเคไหม เอาละเอียดกว่านี้ไหม เอาละเอียดกว่านี้ไหม เออทรงนี้ เอาละเอียดกว่านี้คือไปดูชุดสิบห้า สิบห้าดันราคาขึ้นมา สิบห้าทำทรงเหมือนอยากจะขึ้น แต่หนึ่งชั่วโมงกดหัวไว้อยู่ เดี๋ยวพาดู อ่ะผมฝากไว้นะครับนี่คือกรอบ สี่ชั่วโมง เพราะนั้นถ้ากรอบตรงนี้ไม่ผ่าน จะกลับมาฐานล่าง สัญญาณที่จะขึ้นได้ไม่ได้ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงพังแล้ว เราเห็นว่าหนึ่งชั่วโมงพังแล้ว ถูกไหม เออ เพราะนั้นตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเอ้ย สิบห้าลงหนึ่งชั่วโมง ลงมาแล้ว แนวนี้นะครับ เอาสักเท่าไหร่สี่สิบไหม สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าจะขึ้นก็ต้องหลุดนี้ขึ้นไป แต่ถ้าขึ้นไม่ได้มาหลุดล่างหนึ่งสอง สี่หนึ่งสักประมาณสองห้า ถ้าหลุดล่าง ก็ลึกอะครับ ฐานสี่ชั่วโมงอยู่ที่สี่พันห้าสิบ แต่ถามว่าแม้จะลูด ปื๊ดปาร์ตทีเดียวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ มันอาจจะค่อยๆไปแบบนี้ก็ได้ หรือ หรือมันอาจจะ sideway ก่อนก็ได้ ถูกป่ะ แบบก่อนหน้านี้ sideway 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 กว่าจะไปข้างบนเห็นไหม sideway อยู่วันสองวันแล้วกว่าจะไปข้างบน มันอาจจะ sideway sideway อยู่วันสองวันแล้วก็ค่อยลากลงมาก็ได้ หรืออยู่ดีๆ บ้าๆบอๆอยากจะทุบคืนเลยได้ไหมก็ได้ แต่ตอนนี้ผมเก็งการกลับมาตรงนี้มากกว่า แล้วผมเก็งว่าภายในศุกร์นี้ด้วย จบเดือนจบ week สี่พันห้าสิบ สี่พัน เป้า